สวัสดีครับฟูจิครับเพื่อนๆมีเรื่องที่ตื่นเต้นอีกเรื่องหนึ่งวันนี้เรามาถ่ายเด็กม.ปลายเป็นผู้ใหญ่บ้านผมพูดใหม่นะฮะเด็กม.ปลายเป็นผู้ใหญ่บ้านเฮ้ยเด็กม.ปลายเป็นผู้ใหญ่บ้านและที่น่าตกใจคือนะฮะหลังจากนั้นแล้วนะฮะจะมีการถูกให้เชิญไปบรรยายให้เด็กมหาวิทยาลัยฟังด้วยเด็กมหาวิทยาลัยฟังเด็กม.ปลายบรรยาย90นาทีถ้าเพื่อนๆเป็นเด็กม.ปลายคุณจะเล่าเรื่องให้กับเด็กมหาลัยได้ไหมข้อที่2คือถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเป็นผู้ใหญ่และคุณเป็นคุณครูคุณกล้าเชิญเด็กม.ปลายไปบรรยายให้กับเด็กมหาลัยไหมและไม่พอการที่เป็นผู้ใหญ่บ้านในประเทศญี่ปุ่นหน้าที่คือนี่ครับความสะอาดของพื้นที่คุณอยู่ในบ้านอยู่ในหมู่บ้านหรือคุณพักอยู่ที่ไหนบ้านที่คุณอยู่รอบข้างมีคนทิ้งขยะไหมบ้านที่คุณอยู่รอบข้างมีคนจอดรถขวางทางเดินไหมที่ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องคนจอดรถหน้าบ้านมีหมามาอึหน้าบ้านนะมีปัญหาเยอะแยะมากมายแต่รู้ไหมครับว่าวิธีการแก้ปัญหาของประเทศญี่ปุ่นทำไมถึงสะอาดมีคนบอกบ่อยๆก็เพราะว่ามีระบบผู้ใหญ่บ้านเป็น volunteer และมีการเป็นหมุนเวียนแต่มีหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านที่เด็กม.ปลายได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วดูแลคนชราและนี่ก็คือนะฮะที่รวมตัวของหมู่บ้านซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นจัดการให้เมืองสะอาดแล้วเขาบอกว่าในแต่ละหมู่บ้านของทั่วประเทศญี่ปุ่นนะฮะมันจะมีการระบบอย่างนี้ฮะหนึ่งดูแลเรื่องความปลอดภัยดูแลเรื่องเพลิงดูแลเรื่องอาชญากรรมนี่คือหนึ่งกลุ่มและอีกกลุ่มหนึ่งดูแลเรื่องเงินหมุนแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยหน้าที่ก็คือของประเทศญี่ปุ่นนะก็มีข้อมูลจากเบื้องบนนะจากอำเภอหรือจากจังหวัดมาแล้วเอาข้อมูลเนี่ยมาไปกระจายไปเล่ากันแล้วก็หมู่บ้านนี้พอฟังเสร็จก็ไปให้หมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้ไปฟังเสร็จก็ไปให้หมู่บ้านนี้แล้ว นี่คือคุณคาเนโกะนี่คือผู้ใหญ่บ้านครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ใช่ใช่
สวัสดีครับ
โอเคโอเคนี่คือผู้ใหญ่บ้านครับก่อนหน้านี้เป็นเด็กม.ปลายแล้วไม่พอท่านเป็นคนอยู่หลังแถวหลังห้องพูดไม่เก่งไม่ค่อยกล้าแต่มีวันหนึ่งในหมู่บ้านเนี้ยก็จะมีเวรกันปีนี้เป็นเวรของคุณพ่อที่จะต้องเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณพ่อพูดเล่นๆว่ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านไหมแล้วก็มาในงานประชุมที่ตรงนี้แล้วเป็นผู้ใหญ่บ้านมาตอนนี้ท่านเป็น4ปีแล้วนะตอนยกมือเพื่อนๆลองคิดดูเลยเด็กอายุ17ยกมือบอกว่าขอเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ก็ตกใจแต่ก็มีคนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาเป็นการเปลี่ยนแปลงเพราะอะไรครับเพราะการที่จะรวบรวมคนที่มาเป็น member ในการพัฒนาหมู่บ้านให้บ้านสะอาดให้มีอาชญากรรมน้อยแล้วมีอีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่คนไม่ค่อยอยากทำกันแต่ถ้ามีวัยรุ่นหรือคนเก่งๆมาทำเนี่ยเขาจะดีใจซึ่งเด็กม.ปลายอายุ17เรียนหนังสืออยู่เพื่อนๆลองคิดดูถ้าคุณมีลูกหรือคุณเป็นวัย17เนี่ยแล้วคุณยกมือบอกเป็นผู้ใหญ่บ้านใครให้เป็นบ้างไม่มีใครให้เป็นแล้วถ้าคุณเป็นเด็กอายุ17คุณกล้ายกมือด้วยไหมไม่กล้ายกมือไม่กล้ายกมือไม่พอแล้วถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่จะสนับสนุนให้คุณเป็นหรือเปล่ามันก็เคยมองว่าเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งอายุ17ใช่ไหมแล้วเด็กคนนี้เป็นคนที่แบบกล้าๆกลัวๆเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองก็เลยยกมือและทุกคนก็เลยสนับสนุนให้เป็นผู้ใหญ่บ้านเด็กอายุ17น่ะรวบรวมคนในหมู่บ้านที่เป็นผู้ใหญ่อะมาร่วมกันทำความสะอาดแต่เขามีไอเดียใหม่ไอเดียคือเชิญเด็กๆมาทำอีเวนต์กันเมื่อเด็กมาผู้ใหญ่ก็มาและผู้ใหญ่ก็มาก็จะร่วมตัวกันทำให้หมู่บ้านนี้มีความผูกพันกันแน่นแฟ้นซึ่งในประเทศญี่ปุ่นก็มีการผูกพันกันแน่นแฟ้นเจ๋งๆกันอยู่แล้วนะฮะเพื่อนๆคิดยังไงมีคำตอบยังไงมีความคิดยังไงมีไอเดียยังไงนะฮะช่วยเขียนข้อมูลข้อความแล้วก็ฝากแชร์ด้วยครับเราจะได้พัฒนาประเทศไทยไปด้วยกันมาดูของเจ๋งๆแล้วมาพัฒนากันตอนนี้เป็นตอนอีกตอนนึงที่น่าสนใจนะครับดูในรายการดูให้รู้ของเรานะได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 17:30 น.นะครับฝากแชร์ด้วยครับดีใจมากตื่นเต้นมากเลยครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะผู้ใหญ่บ้านอายุ17เป็นยังไงไปดูให้รู้กันฝากแชร์ด้วยครับถ้ามีการแชร์มีการทักทายมีการเขียนนะในครั้งหน้าเวลาไลฟ์สดหรือมีการอัพวิดีโอก็จะมีการเตือนไปถึงเพื่อนๆครับบ๊ายบายครับ